พี่อ่ะชอบคนอีสานมากอะนะ
ผมก็คนอีสานนะครับไม่ชอบบ้างหรอ
ไหนบอกว่าแค่กอดไงและที่สอดใส่มันคืออะไร
เอาไหมล่ะครับ
ลองเมาส์ปอนหน่อยสิว่าตั้งแต่รู้จักกันมาปอนมันเป็นคนยังไงบ้าง
แน่พี่เดี๋ยวเผาคืนเลยนินทาผมเหรอ
ถอดเสื้อให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเจอกับอ้ำที่กระเทยรีวิวค่ะผู้ชายวันนี้นะคะไม่ต้องเดาให้ยากเลยเพราะเขาคือ kawaii นะคะจากซีรีส์อ้อมกอดบ้านเกิดค่ะครั้งก่อนนะคะอ้ำจัดน้องปอนมาแล้วเขาเป็นนายเอกจากซีรีส์เรื่องเดียวกันนะคะก็มาแล้วก็น่ารักมุ้งมิ้งอะไรอย่างนี้นะคะคนก็เลยถามหาว่าพี่อ้ำทำไมไม่เอาพระเอกมาด้วยล่ะก็เลยลองไปทักทักชวนชวนมาเขาก็มาค่ะวันนี้นะคะแต่ว่าก่อนเจอเขาเนี่ยกดไลค์กดแชร์นะคะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยกระเทยรีวิวค่ะเราอัปเดตคลิปไปทุกสัปดาห์แน่นอนนะคะตอนนี้เจอเขาเลยดีกว่านะคะนี่เลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปอนมาแล้วนะคะอีก็ต้องมาแต่ว่าตอนนี้สงสัยถามจริงๆว่าทำไมต้อง kawaii ด้วยมีเชื้อสายญี่ปุ่นเหรอ
จริงๆอ่ะไม่ได้ชื่อ kawaii ครับชื่อโจอี้แต่วันหนึ่งอ่ะช่วงประมาณตอนผมมปลายนี่แหละมีเพื่อนผู้หญิงเดินมาแล้วเพื่อนก็เรียก kawaii ก็เลยแบบแปลกดีนะชื่อน่ารักดีก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อเฟซ
แต่ชื่อมันเหมาะกับเขานะมันดูแบบเออ kawaii อ่ะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอีคะตอนนี้อยากรู้เลยค่ะว่ามากระเทยรีวิวนะคะส่วนสูงเท่าไหร่คะ
สูงร้อยเจ็ดสิบหกครับผม
ไม่ได้ค่ะมากระเทยรีวิวเรามีให้เลือกแค่หกเจ็ดแปดหรือว่าเก้า
แปดแล้วกันครับ
อุ้ย
อะไรเนี่ย
<laughs> ก็สูงแปดไงสูงแปดเมตรเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
และน้ำหนักตัวล่ะห้าสี่ห้าหกหรือว่าห้าแปด
เอากลางๆแล้วกันครับ
เท่าไหร่
สี่แล้วกันครับ
อ่าได้ ยอมนะคะยอมเพราะถือว่าเมื่อกี้มาแปดแล้วอันนี้จะห้าสี่ก็โอเคได้หยวนหยวนอยากรู้เลยค่ะว่านิสัยส่วนตัวอี้เป็นคนแบบไหนคะ
สำหรับคนที่ไม่รู้จักก็จะเป็นแบบคนนิ่งๆครับแต่ถ้าแบบรู้จักก็จะเป็นแบบนิสัยแบลไปเลยคือแบบขี้เล่นอะไรประมาณนี้ครับ
แต่จริงนะตอนก่อนที่จะได้คุยกับเขาเนี่ยมองในรูปนะรู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบเท่ๆนิ่งๆเหมือนดุๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้ลองโทรคุยได้ลองแบบว่าคุยกันแล้วรู้สึกแบบแบ๊วๆจริงๆข้อดีของอี้สามข้อมีอะไรบ้างคะ
เหมือนว่าจะไม่มีเลยนะ <laughs> เป็นคน friendly ครับก็คนง่ายครับแล้วก็สอง
ติ๊งตอง
ติ๊งตอง <laughs> มันเรียกข้อดีเหรอเป็นคนคิดในแง่บวก
อย่างที่สามล่ะ
จีบสาวเก่งมั้ง
อุ้ยสเปคสาวๆมีอะไรบ้างสามอย่างไหนเล่ามาสิ
มีแบบพี่ทุกอย่างได้ไหม
อีจะมาจีบออกอากาศอย่างนี้ไม่ได้นะเขิน
เอาเอาเอาใหม่แล้วกัน
อ่ะเอาดีๆเอาดีๆ
สวยคม
อ่าได้แล้วสองแล้วอย่างหนึ่งอะไร
อ่าได้แล้วสองนิสัยน่ารัก ครับผมข้อสามพี่ได้ไหมพี่อ่ะ
ได้หมดทุกอย่างเลยไม่ต้องแบบหาใครแล้วอะ
ต้องพี่อ้ำแล้วใช่ไหมครับ
ปิดรายการแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะไปได้กันละ เวลาอี้ไปที่ต่างๆอะไรเงี้ยเจอสาวๆเดินมาส่วนแรกเลยที่อี้จะมองมองส่วนไหน
ตาครับมองตาต่อมาก็คงนะ
เขาบอกว่าชอบคนหน้าคมๆแล้วอย่างนี้หน้าคมไหม
สเปคเลยครับ
อีก็หน้าเหมือนกันนะ
หน้าคมเหรอครับ
หน้าอมหน้าอม
แบบนี้ก็ได้เหรอ
เห็นบอกว่าไม่มีแฟนตั้งแต่มห้า
มสี่ครับ
ตอนนี้มหาลัยปีอะไรละ
ปีสี่
มหาลัยปีสี่ไม่มีแฟนแต่มสี่ก็เดี๋ยวก่อนเจ็ดปีอี้ เพราะอะไรอยากรู้ว่าเพราะอะไรถึงแบบว่าห่างหายจากการมีแฟนขนาดนั้น
แม่ห่วงครับคือแบบเวลาผมพูดเรื่องผู้หญิงแบบแซวแม่เล่นแม่ก็จะด่าอะไรอย่างนี้
คุณแม่ต้องเข้าใจนะคะว่าณจุดเนี้ยมันเป็นปกติ
ก็ ตอนผมอยู่มปลายอ่ะแม่บอกเรียนจบมปลายก่อนทีนี้พอจบมปลายขึ้นมหาลัยแม่บอกมีการมีงานทำก่อนค่อยมีแฟนได้
อือหือ น้ำเต็มแก้วอ่ะ <laughs> คิดถึงเพลง คือมันคงจะปริ่มน่าดูเราต้องเคยเจอประสบการณ์ที่แบบแย่ๆเกี่ยวกับเรื่องความรักแน่ๆเลยแม่เขาก็เลยกลัวว่าเราจะต้องอกหักอีกใช่ไหม
มีคนหนึ่งที่แบบเรามาคุยกันมีช่วงหนึ่งที่ผมหักโหมกับงานมากๆไปสนใจงานครับผมไม่ค่อยตอบแชทเขาเขาก็แอบไปมีคนใหม่
ก็คือไม่ผิด
ซึ่งมันไม่ผิดหรอกเพราะว่าเป็นคนคุย
อืม ใช่ไม่ผิดทุกคนก็ต้องการหาความสุขให้กับตัวเองนะคะเพราะว่าเราก็คือให้เขาไม่ได้ตรงจุดนี้ไง
ใช่
ร้องไห้ไหม
ร้องไห้ครับ <laughs> เป็นครั้งแรกเลยที่ร้องไห้
เวลาอี้เสียใจร้องไห้เนี่ยทำยังไงให้หายเร็วที่สุดคะ
วิธีเคล็ดลับเลยครับพี่
ยังไง
เราไม่บล็อกไม่อะไรไอจีเขาแต่เราคือห้ามกดเข้าไปแม้แต่ story เดียวครับคือผมทำนี้ประมาณสองเดือนลืมได้เลย
แล้วอี้มาคุยกับพี่อย่างเงี้ยแล้วพี่เป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือคนด้วยอ่ะเออพี่ไม่อยากให้อี้เศร้าพี่ต้องทำไงดีอะอี้
พี่ต้องมาเป็นแฟนผมแล้วแหละ
อ่ะ <laughs> พูดเองนะพูดเองนะ
ถ้าพี่อ้ำอกหักอะพี่จะแก้แค้นหรือปล่อยวาง
เอ่อแก้แค้นด้วยการทำให้ตัวเองดีขึ้น
เอ้าคิดเหมือนผมเลย
เราต้องให้ตัวเองดีขึ้นดิเราจะได้แบบว่ามีแรงที่จะแบบว่าไปสู้และให้เขาเสียดายเราที่เขาหักอกเรา
แล้วมันก็จะเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองแบบพัฒนาตัวเองมาก
ถูกต้องค่ะเนี่ยใจตรงกันเลยอี้ดังนั้น <laughs> อี้คะเวลาที่เรามีความรักเรา in love เราเรียกแฟนว่าอะไร
อยากเรียกว่าบี
พูดถึงคำว่าบีนึกถึงใครสักคนหนึ่งรู้จักคำว่าโหบีไหม <laughs> หัวไวใช่ไหมอย่างเนี้ย
เรื่องอย่างนี้เร็วมากเลย
เขาบอกว่าก่อนวาเลนไทน์โหบีพอได้ดอกไม้ไปตอนเช้ามา <laughs> ใครรู้ก็คอมเมนต์มาแล้วเวลาอยู่กับแฟนอาการเราออกไหม
นิ่งๆครับผม
อ้อนไหมอ้อนแบบ
แววอ่อนขี้อ่อนเป็นคนขี้อ่อนครับ
อุ๊ย อี เอส เอ็ม เอส เข้าค่ะขี้อ้อนแล้วขี้เอาไหมคะ
ต้องมาลองดูครับ
เนี่ยคนถามมาชอบถามทะลึ่งแล้วเดี๋ยวเขาก็หาว่าอ้ำเป็นคนทะลึ่งไม่ใช่นะคะไม่เกี่ยวเลย ส่วนไหนในตัวอี้ที่อี้รู้สึกว่าอันนี้คือเสน่ห์ที่สุด
ตาครับมันเหมือนแบบตาแบบตาเหี่ยวตาอะไรประมาณนี้ครับ
ขอลองจ้องตาหน่อยอี้ ลืมบอกกติกาว่าถ้าจ้องตาแล้วใครหัวเราะก่อนน่ะเสียตัว
อ้าวผมเสียแล้วถ้างั้น
อืมเวลาว่างๆอี้ทำอะไรคะ
ว่างกลางวันหรือกลางคืน
เอากลางวันก็ได้เอากลางวันก่อน
ถ่ายรูปครับเพราะว่าเป็นตากล้องด้วย
เอ้า เอส เอ็ม เอส เข้าค่ะอี้เขาถามว่าต้องการนางแบบต้องสมัครที่ไหนคะ
ไอ จี นะครับ kawaii underscore ks หนึ่งเก้าครับผม
<laughs> คือขายของเลย
อยากถ่ายรูปทักมาเลยครับ
แล้วกลางคืนล่ะ
ก็ออกกำลังกายเอา
ออกกำลังกายหรือออกกำลังกาม
กลางคืนนะครับก็จะแบบแต่งรูปตัดคลิปวิดีโอครับลง YouTube ครับช่อง kawaii ซังครับ
น่าขายของอีกหนึ่ง เอส เอ็ม เอส เข้าค่ะเขาบอกว่าเวลาอยู่กับแฟนอี้อ้อนแฟนไหมคะ
อ่อนนะครับ
อืมลองอ้อนหน่อยได้ไหมอยากให้ลองอ้อนหน่อย
ขอกอดน้อย อะไรประมาณนี้
แล้วทัดสองต่อจากกอดกระจูบนี่มันคืออะไรอะอี้
พี่อยากรู้ไหมครับ
อยากค่ะ
ต้องมาอยู่ด้วยผมแล้วนะ
แล้วถ้าพี่อยู่กับอี้แล้วพี่จะตีมือเลยแบบนี่แน่ไหนบอกว่าแค่กอดไงแล้วที่สอดใส่มันคืออะไร
รู้หรอว่าต่อไปคืออะไร
เรื่องธรรมดาค่ะอี้ เอ้ยนี่เห็นแบบว่าเคยประกงประกวดอะไรมาก่อนได้หรอ
มิสเตอร์ตาไทยแลนด์เป็นตัวแทนของจังหวัดเลย
ได้เลยเป็นคนหุ่นแบบยั่ว เนาะ
เยอะอะไรครับ
ยั่วเพศ เคยมีคนหาว่าอี้เป็นเกย์ไหม
เยอะเลยครับมีแต่คนบอกว่าเหมือนเกย์เหมือนอะไรขนาดพี่อ้ำยังคิดว่าผมเป็นเกย์เลย
แซวมีแซวตอนแรกเราดูในซีรีส์ใช่ปะแล้วมันก็มีช็อตหนึ่งที่อี้ทำหน้าอย่างเงี้ยแบบ คือแบบเหมือนงอนจริงแล้วก็ถามปอนว่าปอนเนี่ยพี่อยากเชิญคนเนี้ยเขาเป็นหรือเปล่าปอนบอกว่าไม่ได้เป็นชายแท้ยอหอเราก็แบบเฮ้ยไม่ใช่หรอแต่แต่หน้ามันออกอะมันมันได้อะ
มีแต่คนว่าจังหวะนั้นคือแบบเหมือนมากมีแต่คนบอกอย่างนี้ครับพี่ว่าผมเหมาะกับบทไหนมากที่สุดอะ
จากหน้าตาแล้วเนี่ยเขาน่าจะเป็นบทตัวร้ายนะเป็นพระเอกที่มีความแบดแบดแล้วก็ร้ายๆเลยดูแล้วแบบอุ้ยกระเฮี้ยนกระหือรือ เป็นไงบ้างซีรีส์เรื่องนี้
กระแสตอบรับถือว่าดีมากเลยครับก็ตกใจเลยคิดว่าแบบไม่คิดว่ามันจะออกมาดีขนาดนี้ แล้วก็ต้องยอมรับไอ้น้องปอนด้วยครับเรื่องนี้คือแบบดึงตัวเรื่องได้มาดีมาก
นี่พูดถึงปอนแล้วอยากให้อี้ลองเมาส์ปอนหน่อยสิว่าอยู่ที่กองถ่ายหรือว่าตั้งแต่รู้จักกันมาปอนมันเป็นคนยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวลองเผาสิ
ปอนนะครับเป็นคนขี้ดื้อแล้วก็ขี้
หรอ
เป็นตัวป่วนประจำกองเป็นสีสันประจำกองอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่กลัวผีครับผมใช่
ไม่น่าล่ะวันนั้นที่คุยกันนางบอกว่านางฝันเห็นกระสือสงสัยคงจะแบบกลัวผีมากจนเก็บไปฝันน่ะ
ไป
แล้วเมื่อกี้ติดใจอันนึงที่บอกว่าปอนที่ ยังไงเล่า
เวลาเมานะครับปอนก็จะแบบ หาที่
หาคนคุยหาคนคุย
ใช่หาคนคุยครับ
แน่พี่เดี๋ยวเผาคืนเลยนินทาผมเหรอ
แล้วกระเทยรีวิวนะคะเราไม่เคยฟังความข้างเดียววันนี้เราก็เชิญปอนนะคะมาเมาส์กันด้วยเป็นไงบ้างปอนพี่อี้ไหนเผาคืนซิ
โอ้ยมีมีมีพี่นะครับไปจังหวัดไหนนะครับก็จะมีแบบนั่นมีนี่แต่ละจังหวัดนะครับ แบบมาสารคามเงี้ยไปห้างแล้วผมก็เห็นเอ้าเดินไปซื้อน้ำหอม ซื้อทำไมวะซื้อทำไมวะซื้อรองเท้าซื้อรองเท้าใหม่ผมถามซื้อทำไมวะโอ้คือรวยแต่ว่าซื้อของใหม่ผมก็เลยคิดแล้วก็เลยถามพี่จะไปไหนนี่เออนะพี่พี่มีนัดพี่มีนัด
เออ
<laughs> ก็คือซื้อน้ำหอมเพื่อไปหา ใครก็ไม่รู้นะครับไม่รู้เหมือนกัน
ก็คือปอนจะบอกว่าอี้อ่ะไปทุกจังหวัดก็มี คนคุยทุกจังหวัด
ใช่พี่เป็นอย่างนี้
<laughs> ไม่ต่างกันเลยนะและรู้สึกว่าพอกันเลยทั้งปอนทั้งอี้แล้วเขาบอกว่าปอนเนี่ยอยู่ในกองถ่ายเป็นคนที่ก่อกวนจริงหรือเปล่า
ไม่นะครับผมก็แค่เล่นเฉยๆเวลาตัวเองไม่มีถ่ายก็ไปเล่นกับคนนั้นคนนี้เฉย
มีอะไรอยากจะบอกถึงพี่อี้ไหมคะไหนๆก็ทำงานร่วมกันมาตั้งหลายเดือน
ขอให้มีแฟนเร็วๆนะครับ แล้วแบบมีคนคุยที่แบบดีๆจริงใจไม่มีเขามีผัวแล้วนะครับ
<laughs> ถ้าสมมติว่าอี้จีบพี่อย่างเงี้ยปอนจะเสียสละพี่ให้อี้ได้ไหม
พี่ชอบกินอะไรอ่ะ
พี่อี้บอกชอบกินข้าวผัด
โอ้ข้าวผัดกับข้าวหน้าเป็ดอะไรมันจะอร่อยกว่ากันล่ะ
<laughs> ก็คือพี่ต้องเลือกใช่ไหมงั้นพี่กินข้าวหน้าเป็ดละกันใส่กับข้าวผัดด้วย
ใช่ข้าวหน้าเป็ดมันก็ต้องอร่อยกว่าอยู่แล้ว
<laughs>
Something, who knows if I can find a track that could lead me back.
อี้คะมาเล่นซีรีส์วายเนี่ยกลัวคนจะติดภาพว่าเราเป็นเกย์ไหมคะเพราะบุคลิกเราก็เป็นอยู่แล้ว
ไม่กลัวครับผมดีใจมากกว่าอีกครับในสมัยนี้คือแบบมันไม่จำกัดเพศว่าจำเป็นต้องเป็นหญิงกับชายอะไรประมาณนี้ครับแค่รักกันก็ไปด้วยกันได้ครับ
ถ้าวันหนึ่งนะคะอี้เกิดมีแฟนและแฟนเพิ่งมาสารภาพว่าเขาเนี่ยเป็นสาวเพศสองที่ผ่าตัดแปลงเพศมาแล้วอี้ไม่เคยรู้เลยอี้จะทำยังไงคะถ้าอี้มารู้ทีหลัง
ขึ้นอยู่กับความรักครับถ้าเรารักเขาไม่ว่าเขาจะเป็นสาวประเภทสองหรืออะไรเราก็ยอมรับแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปครับ
แต่อี้รู้ตัวว่าว่าอี้เป็นคนที่แบบเทสกระเทยมากเลยนะคือหน้าตาผิวพรรณหุ่นเหินอะไรเงี้ยคือได้เลยอะ
มีมีแต่คนบอกว่าอย่างนี้ครับ
อี้ค่ะ เอส เอ็ม เอส เข้าค่ะเขาบอกว่าให้ลองจีบพี่อ้ำหน่อยค่ะ
ฮัลโหลครับพี่อ้ำ
ค่ะ
พี่อ้ำทำอะไรอยู่อ่ะ
นั่งเล่นๆอยู่อ่ะรอคนทักมาคุยด้วย
ขอไปนั่งด้วยได้ไหมอ่ะ
นั่งตรงไหน
นั่งในใจ
อืม แต่ใจมันเล็กนะแต่อี้ตัวใหญ่อ่ะมันนั่งไม่พอหรอก
ให้นั่งไหนทีนี้
นั่งรอบนเตียงเลยค่ะ
สมมติพี่อ้ำมีแฟนเป็นดาราพี่อ้ำจะทำยังไงถ้าเขาแบบไม่ให้เปิดตัวอะไรประมาณนี้
เฉยๆเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ ไม่อยากเปิดตัวเหมือนกันเพราะว่างานที่ฉันทำก็เป็นงานยูทูบเบอร์คุยกับผู้ชายหลายๆคนอะไรเงี้ยฉันก็รู้สึกว่าไม่อยากเปิดตัวเหมือนกันเพราะว่ามันอาจจะเสียระบบเรื่องการทำงานก็คือ
อ่า
win-win
แสดงว่ามีมีแน่นอน มีแล้วไม่เปิดแน่นอน
เนี่ยเนี่ยเราอะเราอะอี้คะมีบทไหนไหมคะที่อี้อยากเล่นอีก
แอคชั่นการต่อสู้มันครับ
แล้วไม่กลัวนั่นหล่อๆช้ำหล่อไปเล่นอย่างนั้นน่ะ
สนุกดีอะพี่แล้วแบบมันตื่นเต้นด้วยครับผมอะเคยชกมวยด้วยก็เลยมีพื้นฐานด้านชกนิดนึง
อยากดูมวยเลยอะอยากดูมวยของอี้เลยอะ
มวยเหรอ
คนดูอย่าผวดนะฉันรู้นะว่าคิดอะไรอยู่
พี่อ้ำชอบอะไรในตัวผมอะ
หุ่น แน่นๆสูงๆแล้วก็มีความบึกๆนิดนึงเลยอย่างเงี้ยเออมันน่ากินอี้
อะไรเนี่ย
หน้าอกอี้น่าจะอร่อยอ่ะอืมชอบคนจีบก่อนไหมเอาจริง
ก็คือเราจะจีบคนที่เราชอบอะครับคือผมอ่ะไม่ได้แบบชอบคนที่แบบคุยไปเรื่อยแต่จะ ชอบคนที่แรกเห็นก็คือชอบคือชอบ
ๆก็คือ first impression ถ้าคือชอบก็คือ เลือกคนนี้เลย
ได้ครับ
เออแปลกเนาะบางคนเขาก็จะแบบว่าคุยกันไปเรื่อยแล้วก็ชอบแต่อันนี้คือถ้าเห็นแล้วชอบก็คือชอบคนนั้นปักใจเลย
ชอบคือชอบไม่มีอะไรต่อให้เขาเป็นไงเราก็ชอบครับนอกจากเขาจะมีแฟนแล้ว
แล้วชอบไหมอย่างเงี้ย
สเปคเลย
เซ็ตโจรอ่ะมึงไงอีดอกทอง
เนี่ยอีอ่ะเล่นอย่างเงี้ยพี่คิดจริงจังรู้ป่ะ เห็นว่าตอนเด็กๆเนี่ยอี้เคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาในชีวิตเนี่ยมันเป็นยังไงคะพอเล่าคร่าวๆให้ฟังหน่อยได้ไหม
จบม หก ก็ผมก็เป็นคนที่เรียนไม่ดีครับก็เลยอยากเรียนแต่พ่อแม่แม่ไม่อยากให้เรียนครับเพราะว่าไม่มีตังค์ส่งเรียน ช่วงนั้นปิดเทอมผมก็เลยไปทำงานขนเหล็กขนรถขยะไปทิ้งอะไรประมาณนี้ครับทิ้งกองขยะก็คือทำงานประมาณนั้นแล้วก็เก็บตังค์ตัวนี้นะครับมาจ่ายค่าเรียน
อยากรู้เลยค่ะว่ามันมีสักแวบหนึ่งในช่วงชีวิตอี้ที่รู้สึกว่าแบบท้อจังเลยเหนื่อยแล้วมีไหมคะ
fail ตัวเองคือแบบทำไมเราไม่ได้ทำอะไรเหมือนคนอื่นอะไรประมาณนี้ครับคนอื่นไปนู่นไปนี่แบบมีของดีๆใช้อะไรเราก็มีแบบความรู้สึกน้อยใจ fail ๆนิดนึงครับ
อืม
แต่ที่ fail ที่สุดไม่ใช่เรื่องนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ตัวเองทำเป็นทุกอย่างครับแต่มันไม่ประสบความสำเร็จสักอย่างนี้เป็นเรื่องที่ fail ที่สุดในชีวิต
แล้วอี้ขจัดความรู้สึกแย่ๆในใจของเรายังไง
เอาคำดูถูกเขามาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองจนถึงทุกวันนี้ครับ
ฟังแล้วแบบว่าสะเทือนใจแต่ก็ชื่นชมนะอี้คะไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วค่ะอี้ให้กำลังใจเนี่ยค่ะสำหรับคนที่กำลังประสบวิกฤตแบบอี้กำลังแบบว่าเออลำบากที่ต้องหาเงินหรือว่าไม่มีเงินเรียนอะไรเงี้ยอี้จะบอกเขายังไงให้สู้คะ
ฝากเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนนะครับที่เจอสถานการณ์แบบผมยิ่งช่วงนี้ยิ่งโควิดใช่ไหมครับยิ่งแบบทำงานลำบากก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครับผม
ในชีวิตนี้มีอะไรที่อยากลองทำแล้วยังไม่ได้ลองทำไหม
อยากลองทำเหรอ
อือฮึ มองอย่างนี้รู้เลยรู้ใจกันเลยอ่ะ
ผมอยากไปเที่ยวต่างประเทศ มันเป็นแบบความฝันที่ยิ่งใหญ่นะสำหรับผมอะครับ
ขอให้สักวันหนึ่งอี้ไปถึงฝันนั้นได้ที่จะรอดูวันนั้นที่อี้ทำได้แล้วก็โพสต์รูปลงโซเชียลนะ
ครับผม
จะกดไลค์ให้รัว
แล้วก็อีก อีกความฝันหนึ่งที่อยากเป็นในตอนนี้เลย
ๆค่ะ
อยากเป็นยูทูบเบอร์
นี่ก็เป็นแล้วไง
<laughs> ยังไม่สุดครับก็ยังยังมีผู้ติดตามเพิ่มอะไรประมาณ
จะบอกให้อี้เป็นกำลังใจเพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยพี่ก็เป็นคล้ายๆอี้ตอนทำ YouTube ใหม่ๆแรกๆเนี่ยไม่มีคนดูคลิปนะอี้มีคนดูแค่หลักสิบหลักร้อยเราก็ดีใจแล้วนะคะแต่ว่าพี่ใช้ความสม่ำเสมอในการลงคลิปคือลงเวลาเดิมทุกสัปดาห์จากที่ไม่มีคนดูเนี่ยคนเขาก็เริ่มแบบมาดูมาดูมาดูมากขึ้นกลายเป็นแบบว่าเออมาชอบในตัวผลงานเราอี้ก็เหมือนกันถ้าวันนี้อี้ทำแล้วยอดวิวมันยังน้อยนะคะไม่ต้องท้อค่ะทำไปเรื่อยเดี๋ยววันหนึ่งคนเขาดูแล้วเขาชอบเขาก็อาจจะดูย้อนหลังเราก็ได้เหมือนกัน
โอเคครับผมขอบคุณครับ
จ้า
สวยเลย
<laughs> อี้ตอนนี้อี้อยู่จังหวัดอะไรนะ
จังหวัดอุดรธานีครับผม
ว้าวได้ไหมว้าวได้ไหม
บอกอีสานเหรอ
เห็นพี่เป็นคนทะลึ่งเหรอ
ผมก็คิดไปไกลเนาะ
แต่อี้รู้ไหมว่าพี่อ่ะชอบคนอีสานมากเลยนะชอบคนอีสานชอบคนประเทศลาวมากเลยนะเพราะพี่รู้สึกว่ามันแลดูจริงใจดีอ่ะ
ผมก็คนอีสานนะครับไม่ชอบบ้างหรอ
เอาอี้ไม่รู้ตัวใช่ป่ะว่าวันนี้เชิญมาออกกระเทยรีวิวอะไม่ได้มาคุยตั้งใจมาจีบ
จริงหรือเปล่า
จริง
อย่าพูดเล่นนะ ถ้าพี่กับผมอะเล่นหนังด้วยกันล่ะจะเล่นบทอะไรดี
อยากจะให้มันเป็นหนังแบบไซไฟหน่อยอยู่ในโลกอนาคตแล้วก็อยากมีผัวมากแต่คือว่าหาผัวยังไงก็หาไม่ได้ก็เลยให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยโคลนนิ่งผู้ชายขึ้นมาคนหนึ่งแล้วอี้ก็เป็นหุ่นโคลนนิ่งซึ่งพี่ก็สามารถทำอะไรกับอี้ก็ได้ทุกส่วนทุกร่างกายเพราะอี้เป็นของพี่แล้ว
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ใช่แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยพี่ไปเจอคนจริงๆที่แบบว่าเอ้ยมารักพี่มาชอบพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วอี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเรากำลังจะโดนกำจัดอะไรอย่างเงี้ยอี้ก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะไม่ให้อี้อ่ะโดนกำจัดทิ้ง
โอ้ยแต่งเรื่องขึ้นมาอย่างดี
<laughs> ฉันเกลียดคำว่าแต่งเรื่อง <laughs> คือฉันน่ะเป็นคนชอบดูหนังที่ห้องมี Netflix นะมาดูได้
เดี๋ยวผมไปตอนนี้เลย
ได้ดูใน Pornhub OnlyFans อะไรบ้าง
เป็นผ่านผ่านตา
อืมแล้วเคยผ่านมือไหม ผ่านมือก็คือเลื่อนผ่านไง
อ๋อผ่านครับ
เออ
ผ่าน
อี้คะถ้าอี้เป็นแฟนกับพี่หนึ่งวันอี้คิดว่าอี้จะทำอะไรบ้าง
ผมจะพาไปเที่ยวปีนเขาอะไรอย่างงี้ครับทำอะไรให้มันรู้สึกอ่อนล้าพอกลับมาแล้วก็ พักผ่อน
อ๋อ เหมือนมีแผนนะเที่ยวให้อ่อนล้าแล้วก็พักผ่อน
ชอบการผจญภัยการอะไรประมาณ
แค่อี้เขากับพี่อ่ะก็เหมือนผจญภัยแล้ว
ทำไมเหรอครับ
อุ้ยมีแต่เรื่องตื่นเต้น
อ๋อ
เอส เอ็ม เอส เข้าค่ะมีคนบอกว่าอี้ลองทำเสียงเผ็ดให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ โอ๊ยขนลุก
มีแต่ผมทำไม่ได้เสียเปรียบพี่อ้ำต้องลองทำบ้างแล้ว
นั่นไงนั่นไง
พริกสิบเม็ด ห้าสิบเม็ด
โอ๊ย
ร้อยเม็ด
พอ ชอบคนเอาใจไหมคะ
ชอบคนเอาอย่างนี้ <laughs>
เนี่ยพอจะคุยสาระก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ชอบครับชอบครับ
แล้วเราชอบเอาใจแฟนไหม
ชอบเอาใจแล้วก็ เอาใจนะครับ
วันหนึ่งเอาใจได้กี่รอบคะ
สามสี่รอบ
โอ้ ได้ได้โอเค
เอาใจเอาใจ
เอออายุยี่สิบได้สามสี่รอบก็โอเคแล้วอี้คิดว่าอี้เป็นคนลำเอียงไหมคะ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะ อ๋อโอเค
<laughs> มีสองช้อยให้เลือกซ้ายหรือขวา
หนักไปทางซ้ายนิดนึง
โอเค number one ค่ะ เอส เอ็ม เอส เข้าค่ะบอกว่าอี้ถอดเสื้อให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ อ่า
อี้
ใส่ดีกว่าผมเกิด
อ่ะได้ได้ใส่เลยใส่เลยอี้คะอาหารที่อี้ชอบคืออะไรคะ
ข้าวผัด
อยากรู้เลยค่ะว่าตอนกินข้าวผัดครั้งแรกอะอายุเท่าไหร่คะ
สิบ แปดครับ
สิบแปดกินกับใครคะกินกับเพื่อนกับแฟนหรือว่ากับคนรู้จัก
กับเพื่อนได้ไหมครับ
อ่า <laughs> ได้ก็กินข้าวกับเพื่อนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วตอนนั้นน่ะเพื่อนเขากินไส้กรอกในข้าวผัดของเราไหม
ไม่ ตอนนั้นไม่
แล้วเพื่อนบอกไหมคะว่ามื้อนั้นอร่อยมากหรือเขาเฉย
อร่อยมากสิครับ
ๆอยากกินข้าวผัดกับอี้เลยอ่ะ
กินข้าวผัดเหรอ
เกลียดสายตาอี้เวลาอี้มองแบบกินข้าวผัดเหรอ อี้คะคิดว่าในอนาคตอยากทำอะไรเพิ่มเติมคะ
รีโนเวทบ้านครับให้แบบดูใหม่อะไรขึ้นมา
ก็คือสร้างบ้านให้แม่ใหม่
ใช่ครับทำให้มันดีให้มันน่าอยู่มากขึ้น
จะบอกว่าตั้งแต่คุยกับอี้มานะเขาเป็นคนน่ารักทะเลนทะเลนก็จริงแต่เวลาเขาพูดเนี่ยดูจริงใจแล้วก็มุ่งมั่นมากเลยนะอันนี้พี่ขอเป็นอีกแรงใจหนึ่งเลยนะที่แบบว่าให้อี้เนี่ยสำเร็จในความฝันทุกอย่างที่อยากเป็นอยากทำ
ขอบคุณมากครับ
แต่ถ้าอี้อยากสำเร็จเร็วๆนะคะพี่มีตัวช่วย
อะไรนะครับ
มาเป็นแฟนพี่
เป็นตอนนี้เลยไหมล่ะ
จัดไปค่ะ <laughs> อี้มีมุมมองยังไงกับเพศที่สามในเมืองไทยตอนนี้คะ
เป็นเรื่องปกติในสังคมปัจจุบันนี้แล้วครับไม่จำเป็นต้องจำกัดเพศครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมอยากจะบอกเลยอยากจะอะไรนะครับก็คือการสมรสระหว่างเพศเดียวกันครับผมว่าในประเทศไทยควรมีได้แล้วครับ
อี้หรือว่าเราจะเป็นคู่แรกดีไหม
เอาไหมล่ะครับ
เอาสิคะ
เอาอะไรอ่ะ
เอาอี้ พอเอาอี้เสร็จแล้วก็จะมีอีกเอาหนึ่งหรือว่าเอาอะไร
เอาอะไร
เอาอีก
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ให้คะแนนตัวเองเนี่ยค่ะคิดว่าหนึ่งถึงสิบให้เท่าไหร่ดี
ให้ห้าสี่อ๋อ
หนึ่งถึงสิบเท่าไหร่
แปดจุดห้าแล้วกันครับ
อืม
ต้องเหนือกว่าปอนปอนเท่าไหร่
ปอนก็ประมาณเจ็ดประมาณแปดนั่นแหละ
เออผมต้องเหนือกว่า
<laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้กับ kawaii นะคะหนุ่มจากซีรีส์อ้อมกอดบ้านเกิดค่ะอี้วันนี้เป็นไงบ้างคะมาเจอพี่อ้ำ
รู้สึกสนุกดีครับก็รู้สึกว่าเป็นตัวเองมากขึ้น
ก็คือไม่ได้เกรงไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมาย
ไม่ได้เกรงครับก็คือเป็นตัวเองเลยแล้วพี่อ้ำเหรอครับเป็นไงบ้างคุยวันนี้ไม่ครับ
อี้เนี่ยใน ไอ จี ใช่ปะจะเป็นคนที่ลุคแบบ มาดแมนนิ่งๆขรึมๆแต่พอได้คุยจริงๆแล้วอี้กลายเป็นคนที่แบบน่ารักอะตะมุตะมิเหมือนเด็กน้อยอะเออมันดูสดใสอะมันดูสดใสมากๆเลยรู้ตัวปะ
character ส่วนตัวมึงอะ
<laughs> แต่มันดีนะมันเป็นอะไรที่ดีพี่โอเคเลยก็ถ้าใครชื่นชอบอี้นะคะสามารถติดตามได้เลยนะคะที่ ไอ จี ของอี้นะคะหรือว่าจะไปที่ YouTube ของอี้ก็เร็วๆนี้นะคะจะมีอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะให้ติดตามกันตลอดเวลาแน่นอนค่ะแต่ว่าอย่าลืมด้วยนะคะ Facebook Fanpage ของกระเทยรีวิวนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะแล้วก็ YouTube Channel ด้วยพิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิวเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนนะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิว
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
kawaii นะคะจากซีรีส์ อะไรวะลืม <laughs>
ห้อง ห้องก่อนบ้านเกิดโอ้โหเล่นได้เลย
เอาใหม่สามสองหนึ่งแนะนำว่าอย่านั่งพิงอย่านั่งพิงนั่งพิงแล้วตัวใหญ่ นั่งยืดอย่างนี้ เออประมาณนี้แต่จะบอกว่าอ้ำก็ follow ทั้งอี้ทั้งปอนอยู่นะคะแล้วปอนอ่ะเคยลงคลิปเหมือนตอนที่นางดื่มแล้วนางก็เมาเมาอะไรเงี้ยเป็นผู้ชายที่เวลาเมาแล้วแบบน่าลากไปคุยด้วยจริง
ลากไปคุย
ๆลากไปคุยด้วยทำไมตอนถอดแว่นน่ะดูหน้าไม่อ้วนแต่พอใส่แว่นแล้วดูหน้าอ้วน
อ้าว <laughs> อุตส่าห์ว่าใส่แว่นแล้วหน้าไม่อ้วนอ้วนขึ้นจริงๆนะพี่ดู ดูดิ
เออเออ เดี๋ยววันหนึ่งคนเขาก็จะมาดูกันเอ้ยเดี๋ยววันหนึ่งคนเขาก็จะมาดูคลิปของเราเอง
เดี๋ยววันหนึ่งคนก็จะมาดูกระเทยรีวิว
<laughs>
คือผมผมกลับไปจริงจังเลยลำเอียงอะไรวะ
ซ้ายหรือขวา
นิดหนึ่ง
ไม่ได้เอียงถอดเลย
สวัสดีครับ
<laughs> ไปยังเนี่ยจะไปยัง จริงๆแล้วถ้าพี่อยู่ใกล้นะอืมเมื่อกี้ที่ถอดเสื้อมันไม่มีทางได้ใส่คืนแน่นอน
โอ้โห
ปิดรายการแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะไปได้กันละ